ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ช่อนแม่น้ำครับผมโหยังใหญ่เลยพี่
ไอ ช่อนแม่น้ำไอช่อนแม่น้ำน้อย
โอ้โหนั่น อุ้ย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  โอ้ยสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้เรามาปักเบ็ดกันอีกแล้วครับแต่วันนี้เราจะปักกันที่ ในแม่น้ำนะครับแม่น้ำน้อยครับ วันนี้พี่นนท์เตรียมมา ยี่สิบสี่คันครับเลขสวย เหยื่อเราก็จะเป็น ลูกปลาหมอนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าจะมีแต้มไหมเดี๋ยวจะปักตามชายตลิ่งเนี่ย คันแรกเลยมันหมาน โอมนะโมสองโลแปด
โอ้ เจ้าทุ่งเจ้าท่า <laughs> ที่เจ้าทาง
ขอเข้ามาไปเจ้าที่เจ้าทางนะขอมันหมานหน่อยนะ ไป
สวยงาม
ลงน้ำเลย
แต่ปักลึกๆหน่อยก็ดีปลาน่าจะตัวใหญ่น่าทา
เนี่ย
อืม
แค่นี้
นั่นแหละ ลึกแล้วใช่ไหม
นี่ครับมองมองมองหมาน น่าจะมีตัวว่ะ สวยไป
เกี่ยวหลัง อืม แม่น้ำน้อย ชำเลหม้อเหมาะ จ้าไม่ต้องลงไปนะ
ไปครับ ลุยครับมันหมายไม่น่าหรอกลึก
ตรงนี้ได้ไหม ตรงนั้น
มีรถปักอะไรเราอะ เนี่ยชายตลิ่ง เขาไผ่นะ เนี่ย
อืมได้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 
โจ๊ะโจ๊ะ
จะลื่นเลย
หมายสวยหมายสวย
แต่จ้าต้องสองลูกโอ้ยตรงนี้ติดนี่
หมายสวย ของคันได้นะงี้
ตรงนั้นมันจะติดนี่
นี่ครับใครไม่รู้จักครับนี่มันคือ ต้นมะเดื่อนะครับ
เนี่ยลูกมันเนี่ยสีแดงเนี่ย
นี่มัน
ปลาเทโพชอบนะ
เวลาปลาเวลาลูกมันหล่นน้ำปลามันก็จะมาอ้วแถวนี้นะ เพื่อจะมีตัวเราก็มาจะมาปักใต้ต้นมันเลย เอาลูกมะเดื่อไปเกี่ยวเบ็ดก็ได้นะครับ มันก็ชอบกินถ้ามันเคยกินอ่ะ ตอนนี้เราก็ปักกันเสร็จแล้วครับยี่สิบสี่คันครับ เดี๋ยวมาสองทุ่มมาเจอกันอีกทีครับ หมานๆครับ จบ ไปครับตอนนี้
เลาะปลา
ได้เวลาครับเราก็ไปเลาะเบ็ดกันครับสองทุ่ม ไปเลาะเบ็ดกันครับ สองทุ่มครับผมไปลุยกันครับมีแต้มไหม จุดแรกเฮ้ยมันจมอะไรนะ
เริ่มติดข้างล่างเหรอมันจะไปลงไปถึงข้างล่างได้ไง ปลาติดไปแล้วหลุด
เฮ้ยมีปลาปรากฏ
ฮะ
ปรากฏติด เนี่ยเนี่ย
นี่เหรอ เฮ้ยคันแรกเลยนะเนี่ย
คันแรกเอาเลยเว้ย
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วคันแรกอีกแล้ว
คันแรกแล้ว
ไม่ได้เอาเคียวมาพี่ กดเหลืองครับหากินยากครับโอ้ยพี่เข้ามา ดึงไง สวย
หลุดหลุดหลุด
ไปเข้าไปแล้วหลุดเออ
โอ้ยหลุดเข้าไอ้นี่พอดีเลย
เข้ากระชังมาดิ
เหลืองกดเหลือง
กดเหลืองกดเหลืองโอ
กดเหลือ้งมันอย่างนี้ถือว่าใหญ่นะมันไม่ใช่กดขังกดเหลืองไซส์นี้ก็ถือว่าสวยแล้ว
ตัวดีตัวดี โจ๊ะ นี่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 
อุ้ย
พี่เอาดิเอาดิ
โหติดไอ้นี่อีกแล้วติดปลาอีกแล้ว
ไม่ติดไม่ติด
โอ้โห ขันก้มจังวะปลาอะไรวะ โอ้โหติดอะไรเนี่ยว่าแล้ว
เขียวเดี๋ยวพี่
อือ อยู่อยู่ ยังเหนียว
เหมือนอะ กูล้มเสียแล้วเว้ยร้อนอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
พอได้
โอ้โห
เอาถือไป
เข้าหน้าสวยครับนี่ครับมาโหก็จะเอาขึ้น
โอ้ยพันอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้นะ
ตัวสอง ใจงาม
อือหือ
นี่
ตัวเท่ากันเลยอ้วนบึกอยู่วะ
สวยงามครับหมันหมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ไอ้เหี้ย
อุ้ยช้อนใหญ่ช้อนใหญ่ ช้อนใหญ่ช้อนใหญ่ช้อนแม่น้ำครับผมโหยังใหญ่เลยพี่
ไอ้ ช่อนแม่น้ำไอ้ช่อนแม่น้ำน้อย
ยังใหญ่ยังใหญ่ หมาจะหลุดจะหลุดเด้อพี่มันพันหญ้าหน่อยปะ อุ้ยช้อนใหญ่เฮ้ย ระวังนะระวังนะ
บอกแล้วช่อนแม่น้ำแล้ว บึกได้เลยฮะ
ใหญ่จริงวะ อุ้ยอุ้ย
อือหือ
ติดอะไรเป็นโหลนะ
มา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 
โอ้โห
มามามา
บนเลยบนเลย โหลไหม
เอาโน้เลย
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้โอ้โห
ช่อนแม่น้ำ
อุ้ย ปลานี่หรือว่าแปะซะ
เข้าลูกตาเลยวะ หมดสิทธิ์หลุด เบ็ดดัดมาครับ ดัดมา ถ้าแกะก็ต้องดันตูดเบ็ดอย่างนี้ครับ ดันตูดเบ็ดมาแล้วก็ดึงปึ๊ดง่าย
โอ้โหพี่โชว์หน่อยดิเอาแขนเลยนะ
ๆสายดี
อืม โอ้โหลุ้น
โดดตะมั้งเนี่ย
ตัวปลาแก สวย
อือหืออย่าหลุดนะ
ดึงมาเลยเข้าน่องเลยเกี้ยง
ของเล็กปลาก็ไซส์ประมาณนี้ โอ้โหติด
ปลาช่อนแล้วต้องใส่ถุงนะครับเดี๋ยวโดด สวยงามครับ
อือหือ
เยอะ
ขึ้นมาด้วยกันไหนอะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ปรากฏไหมปรากฏโอ้ยตัวเข้ากันเลยหลอก
โอ้ตัวเท่ากันเลย แหมดึงก็ตกตกใจ
ดึงก็น่ากลัวเลย เดี๋ยว
นี่ครับ
สวยสวย
นี่ครับท่านผู้ชม
สวยงามๆครับ
<laughs> คอกเดียวกันปะเนี่ย
เพิ่งกินแล้วเมื่อกี้ไม่สั่นเลย
อืม
หมุมปาก สวยกินสวยอย่างเงี้ย สวยเฮ้ยโจ๊ะ หมานครับหมาน งานแล้วผลงาน
จับให้จับให้ยักษ์
จับให้ยักมือเลย
นะ อะไรเอา
โอ้โห
เฉยๆ
ตัวดีนะนะท่าตัวหลังบ้านมันตัวเล็ก
ไม่ไม่ตัวดี
นี่ผลงาน
ตัวนี้
อะไร
กินให้เละหน่อย
นี่ช่อน เบลอ สวยงาม นี่คันแรกอีกแล้วมีตัวกินครับมาซ้ำเช้าหน่อย มีเยือบเยือบอยู่เมื่อกี้ โอ้ปลาวันปลาวัน โอ้โห มีตัวมีตัวโอ้โหสวย นะ
ไม่ใหญ่อะ
ใหญ่เท่าไหร่ บิ๊กช่อนบิ๊กช่อน
พอได้ เฮ้ยตัวข่าวโจ๊ะหรือว่า
จะตายแล้วเปล่า สวยเช้าเช้า ครับแต้มแรก
ปล่อยเปล่า
เฮ้ยปลาอะไรครับ
โอ้ยยกเยกยกเยกยกเยกอะไรปลาอะไร
ร้อย ร้อยหัวขึ้นมา
เฮ้ยไป
ปรากฏ
ฮะ
ปรากฏ
โคตรเหรอ
ปรากฏยามเช้าครับโอ้โห
นี
สวยงามสวยงาม
่ จ้าก็ไม่บอกเหล็กนะ โอ้โหดีนะดู เตะโดนรองเท้า
ปลาหมอปลาหมอ ใหม่นะจะคว่ำได้แล้ว
เข้าเบ้าพอดีเลยเนี่ย
มากดปรากฏ
เสียวมือ
จุ๊บลงไปแล้วเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ปรากฏปรากฏ คันนี้ติดคันนี้ติด อุ้ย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 
ยุบยับยุบยับ
ปรากฏปรากฏ
ปลาอะไร
ปรากฏพี่ พี่กดพี่กด ดูกันใกล้ๆครับ
โอ้โห
โอ้ย
นี่
ยามเช้าสดชื่นเสมอ หลวงพ่อกด แม่น้ำน้อยครับกดเหลือง อ่าตัวกำลังดีถือว่ากำลังสวย
แล้วก็ย้อนมา ไปไปฝั่งนู้นแล้วก็
ใช่ครับเราก็ดูเบ็ดเราเนี่ย สวยงาม นี่ครับเช้าได้มาอีกสามแต้ม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ